วันนี้วันแม่เนอะ
สุขภาพแข็งแรงนะละ
เวลาอยู่ดีมีสุข
ปันใหญ่ปันสูง
ไปห่ำเฮียนหนังสือของเฮาแม่ ขวัญกล้าขวัญแข็ง แม่จะบัดอวยพรให้ อยู่ดีมีสุขเนอะ
เมียอยู่อายุมั่นยืนยาว
มันยืนยาว
เจ็บมือใหม่
เป็นไม่เป็น
สัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต
สาธุ
อยู่มั่นขวัญยืนอยู่ดีมีสุขเนอะนะซักเนอะที่มากล้าขึ้น สิ่งใดที่มันบ่ดีให้พ้นออกจากไปซื้อเอาสิ่ง
เจ้า
ความเจริญเด้อยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
เจ้าสา
น้องเท่าก็ ขอให้อยู่ดีมีสุขก็ให้ได้มามุนตุนเต้า มีอย่างก็ให้กำให้จูมีเงินมีทองก็ให้กำให้จูพันได้หลกได้ผัวพันได้หลกได้แผน พันได้หลกหอย
หวย
ขอให้บนนกสมรักษาทุกสิ่งทุกอย่างเด้
สาธุ
อ
ตาสะเจ้า
เออ
เจ้าสาธุเจ้า
มันเป็นเจ้าคนแรกคนนั้นมันเป็นไป มันมีนักเหรียญนี่ไป
เจ้า